ว้าวว้าวโทสต์ชีสกับงาดำ เมนูโทสต์ที่อาตัวแม่ต้องเสก yes
วันนี้เราเลือกเป็นขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดฟาร์มเฮ้าส์ค่ะ ขนมปังนุ่มนุ่มหอมกลิ่นนมเต็มแผ่นค่ะ
เริ่มจากการย่างขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดให้เหลืองกรอบได้ที่แล้วพักไว้ ขั้นตอนต่อไปตีครีมชีสให้เหลว แล้วผสมด้วยน้ำผึ้งตีให้เข้ากัน
เย้
เมื่อได้ที่แล้วทาครีมชีสบนขนมปังสลับกับครีมงาดำ โดยใช้หลังช้อนตักแล้วปาดบนขนมปังให้เป็นลวดลายสวยงาม เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูขนมอร่อย ดู art art ไว้ทานเล่นแล้วค่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
อืมอร่อย